แม่กำปองนะดิบกว่านี้อีกนะตอนเมื่อประมาณ7-8 ปีที่แล้วอะ
ค่ะ
น่าเที่ยวกว่านี้อีกอะเดี๋ยวนี้มันดูทันสมัยไปเลยอะ
มันเจริญไปแล้วใช่ไหม
อืม แต่ก่อนมันจะเป็นธรรมชาติมากมากตอนนั้น
นี่หนูมาจากไหนกันคะ
บางบัวทองครับ
อ๋อ อ๋อที่หนูโทรมาแล้วพี่ว่าหนูมาจากไหนใช่ปะ
ครับ
ถ้าเล็บหนาหนูพยายามแบบว่า ตะไบหน้าเล็บให้บางแล้วก็พยายามตัดเล็บให้สั้น ตัดเล็บให้สั้นก็คือพยายามอย่าไปเข้ามุมนะคะ แต่ถ้าเกิดหนูปล่อยไว้ให้ยาวแล้วเล็บอะถ้าเกิดมันกดอะเวลาเราตัด ซอกเล็บเวลาหนูตัดเนาะ
ครับ
ตัด เอียง แล้วหนูก็ดึงออกข้าง
อือฮึ
คือแค่นี้ เนี่ยตัด ดึงออกข้างอันนี้นี่สำหรับเล็บที่มันจิกด้านหน้าเนาะ แต่ถ้าเกิดถึงโคนก็ต้องงัดถึงโคน ข้างนี้สิ
ทำไมพี่ก็ถอนหายใจแบบนี้
ฮะ ถอนหายใจว่าจะให้เจ็บดีหรือไม่ให้เจ็บดี ไม่ต้องกลัวนะ อันนี้หนูก็นิดนึงนะ ถ้าเล็บอย่างเงี้ยมันจะตัดยากมันต้องแบบว่า อือหือ ไม่ต้องกลัวนะ แค่เสียว
อ่า
แค่เสียวแค่เสียวอ่ะออกละ
โอ้ออกมาเยอะมากเลย
เจ็บหรือเสียว
จี๊ดจี๊ด
ทั้ง โล่งไหม
ต้องครับ
โอเคเหลืออีกข้างหนึ่ง
ข้างนี้แหละ
ข้างนี้ขอถอนหายใจก่อนนะ นิดนึงนะคะลูก ฟังเสียง จีออมอย่าเพิ่งเข้ามา แป๊บนึงจีออมหนังข้างนอก
ฮะ
จีออมหนังข้างนอกแป๊บนึง ลูกโอ้ยขาดหนึ่งโอ้ยขาดสองเพราะว่า <sighs> เล็บโคนหนูแข็งอะลูก
แน่ เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวก่อนนะเพื่อน
เออ
อยู่ข้างนอก ทำผีหลอกใส่แล้วนะ
เนาะ
ทำผีหลอกใส่แล้ว
อ่ะ ลูกโล่งยัง อ่ะหนูแตะดูมันมีเล็บหักอยู่ข้างในด้วยสีเขียว
เดี๋ยว อ่าฮะ
อ่ะหนูแตะดู แตะ
ติดไปเลย
โล่งเลยใช่ไหม
โอเคครับ
มันหลายชิ้นมาก
ผม
เจ็บ
ตัดใช้ไอ้กรรไกรตัดเล็บอีกแบบนึงอ่ะแต่ผมใช้ไม่ค่อยเป็นหรอก
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
พอมันตัดเข้าไปแล้วมันก็เข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยจนสุดโคน
อือฮึ อันนี้เนาะโล่งไหมกดอย่างงี้
ครับ
โอเค